โยโย่บัสแซบโหลทุกคน เป็นยังไงบ้าง เปิดเรียนกันแล้วละมั้งช่วงนี้ทุกคน อันนี้อาจจากวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่สิบเจ็ด เดือนห้า เราถ้าถ้าใครแบบถ้าใครอยากได้ อันนี้ บอกชื่อมาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวจะสุ่ม เดี๋ยวจะสุ่มแล้วก็จะมาบอก ว่าใครมีรับสิทธิ์ได้ แล้วก็จะมาบอก อีกภายในคลิปนึง หรือว่าถ้าใครอยากแนะนำสวน ก็ ก็ไม่ต้องทักมา เล่นกับเราได้ ไม่ต้องห่วง จะแปะชื่อไว้ เดี๋ยวให้มารับแอด แล้วก็สิ่งอย่างหนึ่งที่จะว่าแหละ ก็คือ มีกิจกรรมสุ่มแจก อ่ะ มาดูหลักฐานเลย เป็นหลักฐานเลยว่า เป็นของดีจริงนะ เฮ้ย ของดี อ่ะ how much สองแสนนะ ถ้าใครแบบช่วงเริ่มต้นอะไรเงี้ย ก็เอาแบบเป็นเงินทุนในการทำให้นี่แหละ เออ อัปเดตแล้วจะอัปเดตแล้วเหรอ จะอัปเดตแล้วเหรอ ไวจัง ตอนนี้ เจ๊มีกิจกรรมสุ่มแจก ถ้าใครมาอยากได้ ก็พิมพ์มา แล้วแต่ถ้าใครอยากรับแอดดูในใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ